คุณผู้ชมค่ะไปติดตามสถานการณ์นี้กันนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือสายลับนะคะมีการแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็เข้ามาจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเลยมีการไปสกัดจับนะคะแล้วก็พบรถยนต์ต้องสงสัยเป็นรถกระบะคันหนึ่งนะคะปรากฏว่าคนที่ขับรถกระบะเนี่ยเขาก็ให้เงินเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อแลกกับการไม่ต้องตรวจค้นรถแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยปฏิเสธนะคะแล้วก็ไปตรวจค้นรถค่ะแล้วก็พบว่ามียาบ้าอยู่ในรถเนี่ยเกือบ
ครับ
60,000 เม็ดเลยทีเดียวกันค่ะนอกจากนี้นะคะ ทางด้านของภรรยาที่นั่งมาในรถด้วยก็ระหว่างคุมตัวเนี่ยก็บอกว่าเสนอเงินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ 50,000 บาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวเพราะว่าอ้างว่าลูกยังเล็กค่ะ
โอ้โห
ตำรวจทางหลวงนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดพร้อมด้วยตชด. 22 และตำรวจที่สภ.เมืองอุบลราชธานีค่ะก็ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมตัวนายจันทานะคะอายุ 36 ปีและนางสาวชนทิชาอายุ 30 ปีค่ะสองสามีภรรยาชาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพร้อมของกลางยาบ้าจำนวน 64,041 เม็ดค่ะซุกซ่อนอยู่ภายในรถกระบะนะคะโตโยต้าวีโก้สีบอลเทาบริเวณกิโลเมตรที่ 35 ทางหลวงหมายเลข 231 อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะทั้งนี้ค่ะสืบเนื่องจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะได้รับแจ้งจากสายลับค่ะว่าจะมีการลักลอบนำยาบ้าจากประเทศเพื่อนบ้านแล้วเข้ามาจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะโดยผ่านจังหวัดอำนาจเจริญค่ะเข้าจังหวัดอุบลจึงได้ประสานขอกำลังสนับสนุนจากชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีแล้วก็มีการวางแผนดักซุ่มตามเส้นทางถนนนะคะต่อมาค่ะรถวิทยุสายตรวจพบรถยนต์ต้องสงสัยขับสวนบริเวณแยกโนนหงทองตำบลไร่น้อยนะคะลักษณะมีพิรุธจึงได้เลี้ยวรถตามพร้อมทั้งเปิดสัญญาณไฟไซเรนให้หยุดรถค่ะ ซึ่งต้องบอกว่านายจันทาเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ขัดขืนเลยคุณอั้นก็นำรถเข้าไปจอดข้างทางเนี่ยนะคะแล้วทีนี้ค่ะรีบออกมาจากรถแล้วก็นำเงินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ100 บาทค่ะคุณผู้ชมเพื่อแลกกับการไม่ให้ตรวจสอบรถคันดังกล่าวแต่ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็ปฏิเสธแล้วก็ขอตรวจค้นรถค่ะจนพบว่ามียาบ้าเนี่ยซุกซ่อนอยู่จำนวน 14,041 เม็ดนะคะซุกซ่อนในกระสอบปุ๋ยค่ะแล้วก็ซ้อนทับด้วยถุงดำอยู่ใต้ที่นั่งด้านซ้ายนะคะและเมื่อแกะออกดูเนี่ยพบยาบ้านะคะก็คือถูกห่อด้วยกระดาษไขรวมกัน10ก้อนเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวนายจันทาพร้อมกับภรรยามาสอบสวนขยายผลที่สถานีตำรวจทางหลวง 4 กองกำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจทางหลวงนะคะระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมค่ะนางสาวชนทิชาซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยนะคะได้พยายามเสนอให้สินบนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นจำนวน 50,000 บาทนะคะเพื่อแลกกับการปล่อยตัวโดยเธออ้างว่าลูกของเธอเนี่ยยังเล็กอยู่นะคะ จากการสอบถามนายจันทาค่ะก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวนายจันทาเองเนี่ยนะคะมีอาชีพรับจ้างตัดไม้ยูคาต่อมาเนี่ยถูกนายตามซึ่งเป็นเพื่อนเก่าเนี่ยนะคะเขาก็ชักชวนให้มาขนยาบ้าไปวางตามจุดต่างๆแล้วก็ให้ค่าจ้าง 10,000 ถึง 20,000 บาทต่อครั้งนะคะในช่วงแรกเนี่ยนายจันทาก็อ้างว่าทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยแต่จากแนวทางการสืบสวนค่ะก็ทราบว่านายจันทาเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในเครือข่ายยาเสพติดจากประเทศพม่าแล้วก็ลาวแล้วก็มีการนำยาเสพติดเนี่ย ไปวางตามจุดต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนท้ายที่สุดค่ะนายจันทาก็จำนนด้วยหลักฐานจึงยอมรับสารภาพว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 ที่รับงานแล้วค่ะ
ไปหาเขาผู้ต้องหานี่มาหาเขาเราก็เลย
ใช่ เรายังไม่ลงจากรถเลย เขารีบเดินเข้ามาหาน้องน้องน้องอยู่ฝั่งซ้าย
น้อง มาชนตัวเราเลย
เดินมาฝั่งนี้เลย
ถูกไหม
เสร็จแล้วก็เอาตังค์มาให้คนนี้น้องบอกเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตังค์มาให้เลย 100
มีตังค์มาให้ด้วย
มีตังค์มาให้
ให้เยอะเปล่า
100ครับ
100แล้วบอกไหมค่าอะไร
ไม่ครับ
เอายื่นตังค์ให้เลย
ก็บอก
อ่า
เขาบอกว่าทีแรกว่าไฟท้ายผมไม่ติด
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยยังไม่ต้องเดี๋ยวไปตรวจสอบดูก่อนเป็นไรหรือเปล่า
เราเห็นข้อพิรุธ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อยู่ดีๆเอาตังค์มาให้ด้วย
ครับแล้วปกติเราจะต้องเดินเข้าหาเขาแต่นี่เขาวิ่งเข้ามาหาเรา
ใช่ใช่ อ๋อโอเคนี่วิ่งมาชนตำรวจเอง
มันก็เลยพิรุธ ใช่เขาวิ่งเข้ามาทางเราเลย
แสดงว่า มีพิรุธแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
หลังจากที่เราพบว่ามียาเสพติดอย่างเงี้ยเห็นเขาบอกว่า พยายามติดสินบน
ก็
ถึง50,000 บาท
ใช่ใช่เขาพยายามพูดอยู่ว่ามี
อ๋อมีอีก
เอาหนูจะช่วย50,000ไหวไหมเอาไหมเราก็บอกว่าเอ้ยเอาขนาดนั้นได้เลย แต่เขาบอกว่าช่วยหนูหน่อยเพราะว่าหนูลูกยังเล็ก ลูกเขายังเล็กเขาอยากต้องไปเลี้ยงลูกเขาเขาจะพร้อมที่จะจ่ายอะไรประมาณนี้
จะเคลียร์
ใช่จะเคลียร์จะให้จบตรงนั้น
โอเค
แต่เราบอกมันไม่ได้หรอกกฎหมายอะไร ประมาณนี้
ขอพิรุธคือตรงนี้นี่เอง